Den blir inte helt ren, men den blir renare. Kan man tvätta den här kanske?
ทุก คน
I, i tvättmaskinen blir den förstörd då.
เลิกงานมาเหนื่อยฉันก็จะเปิดคอว่ากิน ดูแฟนฉันสิคะ ซักกระเป๋าให้ฉัน ให้มาม่านมินให้มาม่าน ยับบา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 ชัมปะพ่อเอสลิง จะเปิด เปิดข้อว่านะคะ หาที่เปิดก่อนนี้ โปรยังไงเนี่ย หาที่เปิดไม่เจอ นี่ค่ะ มันจะมีที่เปิดเขาจะ markera ไว้ตรงนี้ก็จะ มีที่บอกตรงนี้ เป็นจุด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 ตรงนี้ ใส่ล่ะ นี่ค่ะ แก่แล้วตาก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะทุกคน ขอผ้ารอง เราชอบเปิดแบบนี้เพราะว่าเราไม่มีแรง แฟนบอกให้กดไปด้วย โอ้
Puff. Ta med handduken. Lägg den runt korken. Så här. Så ja.
Så, så.
Mm. Så, över korken bara.
Så här.
Så ja, nu kan du hålla. Det är enklare om du snurrar på flaskan och håller i korken.
โอ้ โอเคออกแล้วค่ะ โน่ ไหน I give up เปิดยากมากกดเนี่ย
Ja, det satt hårt.
อืม
Det satt lite hårt, men det är enklare, kolla. Enklare att göra så här. Om du håller så här
อืม
så, så snurrar man på flaskan istället.
อื ม
För då kan man hålla hårt i korken.
อืม สรุปแฟนฉันเปิดให้ค่ะทุกคน
Champagne expert.
แฟนฉันแชมเปญ expert เดี๋ยวจะให้แฟนชิมก่อนนะคะเขาให้ชิมนิดๆแค่นี้นะคะ <laughs> Smaka först. <laughs> Vi ska smaka först. Smaka ก่อนนะคะ ก็ให้ smaka อย่างนี้แล้วก็ดม สูดเข้าไปนะคะ
Mm.
อืม อันนี้ไม่หวาน สดสดสดชื่น สดชื่น
Mm, det var bra.
สดสดชื่นอยู่นะคะ โอ้ ดินเยอะมาก ทุกคนแฟนจะซื้อพริกมาให้ลูกหนึ่ง นี่ วันนี้จะชิมดูพริกตัวนี้ค่ะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวล้างก่อนจะไม่ชิมชิมตรงนี้ดีกว่า วันรอแป๊บนะคะ Jag ska smaka på den här. Vet du, är det stark eller inte?
Nej, ingen aning.
Ingen aning. อ๋อ แฟนก็ไม่รู้ว่ามันเผ็ดหรือไม่เผ็ด ซื้อมา Hur mycket kostar? Har du tittat kvitto?
Uh, nej, det har jag inte kollat.
Kvitto ก็ไม่ ซื้อมาให้ก็ไม่ดูราคา
Men det kvittot var nog en någon av kassarna.
โอ้ย เรื่องเดี๋ยวจะ จะชิมนะคะ
Ta nu inte för mycket. Det kommer efter en stund.
อืม เผ็ดอยู่นะคะ อืม Som pili pili tror jag. Stark. เผ็ดเหมือนพริกบ้านเรานะคะ อืม
Vad kan vi göra? Kan du hacka lite så har vi till eh, räkgegamojan.
อืม เผ็ดเหมือนพริกบ้านเรา
Eller vi gör så här.
จะทำกับข้าวไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ